ถามว่าไอ้ยักษ์กุมารตัวนี้มันชื่ออะไรเป็นลูกเต้าเหล่าใครพ่อ
อ่า
งั้นสิ
แม่มันเป็นใครใครใช้ให้มันออกมารบ
ถูกต้อง ใช่แล้ว
เออ
แกถาม
เอา สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเรารายการ jongdang ช่อง
โขนไทย
นี่ก็วันนี้นะครับเราตามคำเรียกร้องและก็ตามที่บอกกันไว้แต่ครั้งที่แล้ว
อ่ากดไลค์ให้เราสิบไลค์เราก็จะทำคลิปนี้
<laughs> เราก็เลย
เออ
นำโขนตอนนาคบาศมาดูตลกโขนตอนนาคบาศ
เรียกได้ว่าจะพาทุกคนไปดูโขนเนี่ย
ใช่แต่ว่าเราไม่ได้ดูเต็มเราดูแค่ช่วงตลก
อ่า ตลกเราฮางเดียวชอบชอบนักไอ้ตลกเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตลกอันนี้ตอนอะไรนาคบาศ
นักขบะ
มา
วิรุณยมุก
อ่ามาดูกัน
ไปดูกันเลย
ไอ้ม้าเนี่ยมันโดนศรทิ่มตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ตายแล้ว
และทำไมมันวิ่งได้
อันนี้คือเราไม่ได้เอามาตั้งแต่ตอนแรกจริงมีมีก่อนหน้านี้นะ
มีมีมี
ยิงมีขี่ม้าเข้าไปฮะ
อ่า ไม่เป็นไร
อีกอะ ปล่อย โอ้ย
<laughs> อันนี้นะครับก็พี่ที่ตัวเล็กๆน่ารักอันนี้ชื่อพี่พี่มาร์ค
น่ารักน่ารัก พี่มาร์คเราเป็นเราเป็นแฟนคลับเขานะ
ใช่เราเป็นแฟนคลับเขาพี่มาร์คอันนี้พี่มาร์คก็เป็นรุ่นพี่เรา
ไงเออ รุ่นพี่เราปีหนึ่ง
ก็อีกคนหนึ่งที่แต่งหน้าหวานๆเหมือนเอ่อหวานไหมวะเหมือนอะไรวะเนี่ย
<laughs>
<laughs> อันนี้ชื่อพี่เยนหลีที่ทาหน้าขาวนี่พี่มาร์คแล้วก็เหมือนเดิมครับตัวผอมๆอันนี้คือพี่พี่แตมแล้วก็พี่ที่มีหนวดยาวๆนั้นชื่อพี่มหา
เย่ อ่า คนเดิม หนวดหรือขนจมูก
หนวด
<laughs>
ปล่อย
แต่ละตัว
เออยังไง
ไอ้ตัวนี้อะไรเนี่ย
หึ อีเนี่ยเหรอ
เห็นสายตาเขาเมื่อกี้ป่ะ
เป็นระบำนาคเมื่อกี้ป่ะ
คือจริงๆโขนตอนนี้จะมีระบำนาคด้วยก็คือตอนที่ชุบศรก็จะมีนาคด้วย
คืออินทรชิตอ่ะ เขาเรียกพญานาคให้มาคายพิษลงในศรของเขาเพื่อเป็น่การปลุกเสกเหมือน
ใช ครับ ใช่
เหมือนกับการชุบให้มันแบบมีอิทธิฤทธิ์มากขึ้นให้มันมีพิษศร
ใช่ก็คือเป็น หนึ่งในพิธีการชุบศรนาคบาศคำว่านาคบาศก็คือเป็นชื่อเรียกของศรอินทรชิต
อ่า ใช่ อ่าถ้าอยากรู้ไปดูสปอย
ใช่ครับ
เราทำไว้อยู่ ขายช่องอย่างเดียว
แหม่แต่ชอบหน้ามากเลย
ไม่
ใช่หรือเปล่า
คนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่น
โอ้นี่ผีคาบุกิ
หลายสิ่ง
มันให้เมื่อกี้เนี่ยมันให้เมื่อกี้เนี่ย
ตัวมันนี่รวมกันหลายสิ่งมีชีวิต
เออเออ
เอางี้
ว่า
ท่านเจ้าคุณสั่งมาแล้วให้สอบถามว่าไอ้ยักษ์กุมารตัวนี้มันชื่ออะไรเป็นลูกเต้าเหล่าใครพ่อแม่มันเป็นใครใครใช้ให้มันออกมารบ
ว่าอะไร เออ งั้นสิ ถูกต้อง ใช่แล้ว
เออ
แกถาม
เอา
แล้วแกทำไมแกไม่ถามเล่า
อะไรครับ
โอ้
ฉัน
เนี่ย
พูดซะเยอะใช่
แค่รับเรื่องและบันทึกข้อความไว้เท่านั้นเอง อายุมากแล้ว
นี่
ไม่ต้องทำอะไรมากรอกินบำนาญเกษียณอายุ แกทำ ถามมันชื่ออะไร
ตอบมาให้หมดไอ้หนูเองชื่ออะไร
ไม่บอก
ไม่บอกบอกไหม
แม่ดื้อซะด้วย
ไม่บอก
ไม่บอก
ไม่บอกกูก็ตี
ขากระตุก
เออ
เอาหนักๆไอ้หนู
เออจัดเต็ม
ชื่ออะไร
ไม่บอก
ไม่บอกกูก็ตี
หืม เอาหนัก
จัดเต็ม
เริ่มคันเริ่มคัน
ไล่ขึ้นมา
ๆไอ้หนู
อะไร
เรื่อย
ชื่ออะไร
ไม้ไผ่นะน่ะ
บอกว่าไม่บอก
ไม่บอกกูก็ ตี ถามต่อไป
ไอ้หนู
อะไร
หมดความอดทน
เออ
บอกน้าหน่อยนะลูกนะ
ไม่บอก
โอ้โห
อ้าวโอ้ยเต็มเต็ม
เนี่ย
โคตรฟิต
เข้าไปหาเท้าฉันเฉยๆงั้นอ่ะ
หรือเรียกง่ายๆว่า
เป็นไง บอกไหม
โดนส้นตีน
ว่าแอมเฟตามีนอยู่ในสายเลือดมันเลยมันคึกเหลือเกินน่ะ
เป็นไร
นี่
ไงเรา
ถาม
ถามก็ส่วนถามเงื้อทำไม
มันเป็นตัวช่วยในการตอบ
ถ้าโดนเป๊ะตอบปั๊บ
เออ
ถาม
เหมือนวิรุณยมุกตอนคนที่เล่นน่าจะเป็นพี่เจ๋งก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้
พี่เจ๋งเนี่ยโหเป็นคนที่แบบ
พี่เจ๋งก็รำไม่มีเหนื่อยโหแรง
ยอด จัดแรงเยอะที่หาย
คึกมากคนนี้ต้องบอกว่าถ้าจ้างงานไปคือคุ้มวันนั้นเล่นแปดวันอ่ะไม่ไม่หยุดอ่ะ
โอ้โห เออ
รำไม่หยุดอ่ะแปดวันอ่ะเออคิดดู
ขนาดนั้นเลย อะไรวะ <laughs> โม้ไปเรื่อย
เดี๋ยว แกมีวาทศิลป์กว่าฉันนะ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับวาทศิลป์แล้ว
มันเกี่ยวกับ
จะตี
ตีมัน
ตีมึง
เอางั้นเหรอ ไอ้หนู
ทางเหนือ
ไอ้หนู
สองมีสองไหมมีสอง
เป็นมิตรกันนะไหมลูก
เล่นอะไรจ้ะนะ
ร้อนเหรอ
ไอ้แน่พูดดีพูดดี
เอ๊ะ
เงื้อทำไม
<laughs> เงยทำไม
ไอ้หนูเอ็งชื่ออะไรลูก
หนูชื่อวิรุณยมุกจ้ะนะ
วิรุณยมุก มันชื่อวิรุณยมุก หูแตกวะเนี่ย
เออ งง
ถามตั้งนานไม่รู้เรื่องชื่อวิรุณยมุก
ไอเด็กนรก
เอ็งด่าใคร
คุยกับเองก็ด่าเองเนี่ย คำถามต่อไป
เออ
พ่อชื่ออะไรลูก
ไม่บอก
กูก็ อะไรอีกอะ
เชิญเลยไหนๆมันตอบเองมาแล้วหนึ่งคำถามเองถามไปให้หมด
ให้ฉันถามเหรอ
ถามพ่อชื่ออะไร
ไอ้หนู พ่อง
เดี๋ยว
กระชากทำไม
พอพาน
เออ
ไม้เอกออ่างพ่อไม่ต้องใส่งองูดิ
เออ อ๋อไม่ต้องมี
ไม่ต้อง
ไม่ต้องมีคำพ้องเสียงใช่ไหม
พอเติมมางู
ไม่ต้อง
ฉันเรียนภาษาไทย
พ่อง
ไอ้หนู
ดูนักเลงขึ้นมาทันที
อย่าร้องไห้อ้าแต่แต่แต่ไม่ต้องร้องลูกอ่ะฟังลุงไอ้หนู พ่อเองชื่ออะไรลูก
พ่อหนูชื่อวิรุณจำบัง
พ่อชื่อวิรุณจำบัง
ถามต่อไปเลยใครใช้ให้มันออกมารบ
ใครใช้ให้มันออกมาลบ อะไรอีกแล้ว
มึงอย่ามาซื้อ
แกนี่ซื่อเหลือเกิน
ทำไม
เอาไปเปลี่ยนคำหน่อยสิถามมันใหม่ใครใช้หนูออกมาลบ
ใครใช้หนูออกมาลบ
อ๋อปู่หนูจะนะทศกัณฐ์เจ้าพระนครลงกาใช้หนูออกมารบขัดตาทัพรอลุงอินทรชิตไปชุบสอนนาคบาท
อืม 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 กูถามคำเดียว ตอบหมดเปลือกเลย นี่ มุขปาฐะ
นี
เอาอย่างนี้ฉันจำไม่หมดแกช่วยจดให้ฉันหน่อยเดี๋ยวจะไปรายงาน
่
อ๋อเป็นหลักฐานทางราชการใช่ไหม
เออ
จัดให้
เรียบร้อยแล้วครับท่านเจ้าคุณ
เออขอบใจขอบใจเรียบร้อยแล้วเล่าไปเล่าไป
เขียนตอนไหนวะ
ได้ความครับ
เออ
ไอ้ยักษ์เด็กตัวนี้ชื่อทศมุข
เออ
พ่อเป็นอาบังขายถั่วอยู่พาหุรัตน์
ฮะ
สุดท้าย ปู่ใช้ให้มารอลุงที่หมอชิด
โอ้โหตีหัว
ไอ้นี่
แกจะบ้าเหรอ
ยุบเลย
ไอ้แน่ใจนะ
เอาผิดตั้งแต่บรรทัดแรกเลยนี่หว่า
กำชับฉันดีนะมีโพยยังอ่านผิดเลยเนี่ย
เอาใหม่ท่านเจ้าคุณ
เออ
เออ
ขออภัย
เออว่าไป
ไอ้นี่ชื่อวิรุณยมุข
เออ
เออ
พ่อชื่อวิรุณจำบัง
เออ
ปู่ชื่อทศกัณฐ์ใช้ให้มาขัดตาทัพรอลุงอินทรชิตชุบสอนนาคบาศครับท่านเจ้าคุณ
เออ
เอาละขอบใจขอบใจท่านราชมัน
ขอรับ
ท่านรออยู่ที่นี่ก่อนเดี๋ยวเราจะไปกราบบังคมทูลให้ทรงทราบเดี๋ยวนี้แหละ
ขอรับท่านเจ้าคุณ
ก็นี่นะครับอันนี้ก็คือช่วงแรกของตลกโขนตอนนาคบาศเดี๋ยว
อ่า
อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะมาดูช่วงที่สองช่วงที่สองเนี่ยเหมือนจะเดี๋ยวสุขีพนะครับก็จะเข้าไปกราบทูลพระลักษณ์เรียบร้อยแล้วพระลักษณ์จะให้ทำยังไงต่อก็เดี๋ยวมาติดตามดู
อ่า
อี พี หน้า เดี๋ยวเราจะมาให้ดูอีกตอนเดิมมีต่อมีต่อยังไม่จบนะครับ อี พี นี้เอาไว้เท่านี้ก่อน
ครับถ้าชอบคลิปของพวกเรากดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ